สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูอภิชาดา สร้อยแสง วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เราลองมาสำรวจกันดูซิว่า ตอนนี้รอบๆตัวเรามีวัตถุอะไรอยู่บ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาดูพร้อมกันซิว่า วัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นมีอะไรบ้าง เช่น ดินสอ หนังสือ กระเป๋า ยางลบ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่าวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราประกอบด้วยวัสดุอะไรบ้าง วัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นประกอบไปด้วยวัสดุอะไรบ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่างเช่น กระเป๋าดินสอ ประกอบไปด้วยวัสดุ พลาสติก โลหะ และผ้า นักเรียนทราบหรือไม่ว่า วัตถุกับวัสดุเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เราลองมาจำแนกคำต่างๆเหล่านี้ดูซิว่า อะไรคือวัตถุและอะไรคือวัสดุ วัตถุกับวัสดุเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เราลองมาดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ วัตถุ เช่น ร่ม ถุงเท้า ดินสอ เรือ และโทรศัพท์ วัสดุ เช่น ผ้า พลาสติก โลหะ ไม้ และยาง ดังนั้นวัตถุก็คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเอง ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วว่า วัตถุกับวัสดุแตกต่างกันอย่างไร เราลองมาทำกิจกรรมลองทำดูในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์หน้าที่ 56 กันเลยค่ะ ภาพที่ 1 หมอนประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อยหรือวัสดุต่างๆ เช่น ผ้า ใยสังเคราะห์ หรือนุ่น ด้าย ภาพที่ 2 เรือใบ ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อย หรือวัสดุต่างๆ เช่น ผ้าใบ เชือก และไม้ เราจะเห็นได้ว่า วัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราสามารถแยกออกเป็นวัสดุย่อยๆได้หลายชนิด แล้ววัสดุต่างๆที่ถูกแยกออกมานั้น นักเรียนสามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้อย่างไรบ้าง เราลองมาดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 เช่น บ้านไม้มีวัตถุเป็นส่วนประกอบย่อย คือไม้ และสามารถนำแผ่นไม้ ไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ ตัวอย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้ และตู้ ตัวอย่างที่ 2 คือ กำไลข้อมือ ซึ่งมีวัสดุที่เป็นส่วนประกอบย่อยคือ ไข่มุก และสามารถนำไข่มุกไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่น สร้อยคอ กระเป๋า เป็นต้น ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า วัตถุเพียงแค่ชิ้นเดียวจะสามารถแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยๆได้มากมาย แล้วยังสามารถนำวัสดุที่แยกย่อยออกมานั้นนำไปทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้อีกด้วย ถ้าเข้าใจแล้วว่าการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากวัสดุชิ้นส่วนย่อยเป็นอย่างไรแล้วนั้น เราลองไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ในหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์หน้าที่ 60 โดยให้นักเรียนวาดภาพวัตถุในชีวิตประจำวัน และตอบคำถามลงในช่องว่าง เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อนามสกุล ถ่ายรูป ส่งให้คุณครูได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่บทเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ